สวัสดีค่ะน้อยทำสวนจ้า วันนี้พาเพื่อนๆออกจากป่าอ้อยมานิดนึงนะคะ มาอยู่ใน ป่าเล็กๆของหม่อนนะคะ นี่น้อยจะเอามาอวดจ้าวันนี้ การเสริมกิ่งที่ทุรักทุเรนะคะ ในครั้งแรกในชีวิตของน้อยทำสวนนะคะ มีเสียง จักจั่นร้องบรรเลง แทนเสียงเพลงของน้อยทำสวนแล้วจ้าวันนี้ไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะมีน้องจักจั่นร้องให้แล้วจ้ะ อันนี้กิ่งเล็กๆนะคะ ที่น้อยได้ทำการเสริมกิ่งนะคะ เห็นไหม เสริมกิ่งเองเป็นครั้งแรกในชีวิตจ้ะ กิ่งเล็กมากเลยค่ะเล็กก่อนเล็กมากๆเลย ก็มีตาแตกออกมาพร้อมที่จะ แตกยอดให้เราอยู่ได้จ้ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นยอดที่แตกออกมานะคะ นี่ รู้สึกว่าจะมีลูกด้วยนะคะ คือมืดเร็วจัง พอตั้งท่าจะถ่ายคลิปทีไรมืดทุกทีเลยค่ะ นี่เป็นความภูมิใจนะจ๊ะ อันนี้เป็น กิ่งหม่อนที่ น้อยตัดมาเสริมรากนะคะ นี่จ้ะกิ่งนิดเดียวค่ะ กิ่งประมาณเกือบคืบนะคะ นำมาเสริมราก ตอนแรกคิดว่าต้นพันธุ์ ที่เรานำมาเสริมเขาเนี่ย คิดว่าเป็นหม่อนนอกจ้ะ ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ใช่หม่อนนอกค่ะเขาคือหม่อนเชียงใหม่นี่แหละจ้ะ มีลูกแล้ว เอาทำไมเอาหม่อนเชียงใหม่มาเสริมหม่อนเชียงใหม่ ก็เพราะลืมไงคะ หยิบมาแล้วก็ตอนแรกกะว่าจะนำ <coughs> กิ่งนี้นะคะมาเสริมให้หม่อนนอก หยิบ ปนกันไปปนกันมา เอา หม่อนเชียงใหม่มาเสริมหม่อนเชียงใหม่ ก็เลยทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ มัดไว้แบบนี้ จะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้หม่อนเชียงใหม่ เสริมหม่อนเชียงใหม่ เอา ไม่เป็นไรค่ะ จะได้ช่วยกันหากินเยอะๆ2รากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินลูกเยอะๆ ลูกโตๆด้วยเนาะ2ถุงผ่านไป อ่ะ มาดูถุงนี้ จะบอกว่านี่คือกิ่งพันธุ์หม่อนนอกนะคะ พันธุ์อะไรเนาะดำออสหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะเพื่อนดำออสตุรกีใช่ไหมคะน้าหนวดขา น้องปอใช่ไหมคะ คือมืดหลาย มองเห็นไหมคะเพื่อน อันนี้คือกิ่งดำออสตุรกี เปิดแฟลชหน่อย ที่พี่น้อยได้ ชำครั้งแรกในชีวิตแล้วติดเลยค่ะน้องปอน้องหนวดพี่เอจ๋า ชำครั้งแรกในชีวิตแล้วติดเลยจ้ะก่อนหน้านี้นะคะที่เรายังไม่รู้จักกันนะคะ อยากจะกินหม่อนเชียงใหม่ค่ะ อยากจะกินหม่อนเชียงใหม่ไม่มีหม่อนนอกเนาะ ก็ไปตัดมาประมาณ30กิ่ง 20-30 กิ่งนี่แหละจ้ะ ปักลงใน กระถางในถุงดำนะจ๊ะงอกมาจ้ะ1กิ่งจ้ะ ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลย พอมาได้รู้จักพี่ๆที่ เนี่ยแหละช่องเดโชสุอินแล้วก็9ทีละ9เกษตรอินทรีย์นี่แหละจ้ะ มาดูค่ะมาดูคลิปมาดูวิดีโอค่อยๆดูค่อยๆดู ครั้งหนึ่งหลายๆคลิปหนึ่งหลายๆหลายๆรอบนะคะ ก็ได้เรียนรู้ได้ฝึกทำ แล้วก็ทำได้ ฝึกทำครั้งเดียวค่ะทำได้เลยเก่งไหมคะ <laughs> ฝึกครั้งเดียว ทำได้เลยนี่ก็แช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็เสียบค่ะ ดำออสนี่นำมาเสียบได้นะคะใช่ไหมคะ คืองอก เห็นพี่เอบอกว่า ดำออสเสียบได้แต่ว่าถ้าเป็นหม่อน ไต้หวันสตรอเบอรี่ต้องเสริมรากถูกต้องไหมคะน้อยเข้าใจถูกต้องไหมคะ นี่แหละจ้ะเสียบก็ นี่แหละ เห็นไหม มีลูกดกๆอย่างนี้เด้จ้ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่เสียบหม่อนหนึ่งกิ่งแล้วติดหนึ่งติดเลยจ้ะ แล้วทีนี้ จบ 2,000 นี้ 3,000 นี้จบ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรจ้ะ หิมาลายันหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะกิ่งเล็กมากๆเลยค่ะน้อยนำมาเสริม น้อยลองมาเสริมดูนะคะ หิมาลายันนี่เป็นหม่อนผลยาว นะคะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะเท่าที่ดู วิดีโอของ น้าหนวดแล้วก็พี่เอนะคะ น่าจะเป็นหม่อนผลยาวเนาะ แล้วก็ต้องใช้วิธีการ เสริมรากนะคะส่วนใหญ่ หม่อนชนิดนี้เห็น พี่เอและก็น้าหนวดเนี่ย เขาจะนำไปเสียบกับ หม่อนป่า ชัยปราการ หรือ บุรีรัมย์ นะคะไม่แน่ใจสองพันนี้ไม่รู้พันไหนนะคะ แต่เขานิยมนำไปเสียบ เสียบกิ่งนะคะ เสริมกิ่ง นี่ก็คือ น่าจะเป็นไต้หวันสตรอเบอรี่จ้ะ ลูกยาวๆ นะ ก็เป็นอีก หนึ่งความภูมิใจนะคะ ที่น้อยเสริมกิ่งถึง2กิ่งเลยจ้ะ เห็นไหม เสริมทีเดียว2กิ่งเลยจ้ะ นี่ ตานี้ก็เตรียมที่จะแตกอยู่นะคะ มีทั้งหมด ฝั่งนี้ก็มีตาค่ะ มีตุ๊กแกอีกแล้วจ้ะ มีสัตว์ทุกชนิดนะคะที่สวน จ้ะ วันนี้ไม่ต้องร้องจ้ะ ทั้งจักจั่นเรไร ทั้งตุ๊กแก ร้องให้แล้วจ้ะ เพลงไม่ต้องร้อง จักจั่นเรไร ริงร้องก้องพนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรีสวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไป ใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็น เคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันลับฟ้าเสียงน้ำสะสาไหล เสาะลำธาร เคยเด็ดดอกบัวสา บาน เห็นทุกวันแล้วเศร้า ใจ โอ้พี่จ้าพี่เอ๋ย ไปช่วยร้องต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือความภูมิใจนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเราไม่เคยทำอะไรแล้วเราพยายามศึกษาหาความรู้นะคะ เราก็จะทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ อันนี้ที่ทำได้ส่วนหนึ่งก็เป็นจากหัดทำ YouTube นะคะเพื่อนๆ หัดทำ YouTube ดูคลิปเพื่อน จนจบคลิปเลยจ้า 15 20 30 นาทีดูจนจบจ้ะเขา ตอนหลังถึงมารู้ว่าเขาให้ดูแค่3 นาที ไม่รู้ ดูจบก็เลยรู้นะคะ ได้วิชานะ ส่วนมากน้อยดูจบนะคะ คลิปของเพื่อนๆเนี่ยได้วิชาได้ความรู้ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูเสร็จก็กดไลค์ให้ทุกคนเลย น่ารักนะคะ กดไลค์ให้ไม่เสียตังค์น้อยกดให้ทุกคน ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากติดตามกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของน้อยทำสวนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน อันนี้เป็นเพลงของพี่ต้อมช่องต้อมรักการปลูก นะคะ ยืมพี่ต้อมมาร้องค่ะ ยืมมาร้องก่อนนะคะเจ๊ขา ต้อมการ์เด้นแพนนะคะ ไปชมกันนะคะ พี่ต้อมน่ารักนะคะ พาปลูกพาชำกิ่งไม้กิ่งมะนงมะนาว มะม่วงหาวมะนาวโห ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพี่ต้อมชำได้หมดเลยจ้ะ นะเก่งมากเลยพี่ต้อมเนี่ยมือดีมากเลยชอบปลูกชอบทำเนาะ แล้วก็ พี่บีนะคะแม่บีนะคะแม่บีปลูกผักนะคะ ครัวแม่บีอาหารใต้พี่สิรินะคะสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะคะ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม พี่ตั้มเกษตรพอเพียงนะคะ เกษตรมือใหม่ เนาะ น้องนบนะคะ มะม่วงพิษโลกลอซิ่ง ไปกินมะม่วงบ้านน้องนบกันนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกสวยสวยนวลนวลนะคะ นวล เป็นมะม่วงส่งออกนะคะ แต่ราคานี่ รู้สึกว่าโลนึงเท่าไหร่คะ20โลนึง ไม่กี่บาทเองค่ะ ถ้าเป็นมะม่วงดิบก็กิโลละ25 บาทเองนะคะ แต่ถ้าเป็นมะม่วงสุกสวยๆก็รู้สึกว่าจะ ประมาณ40 บาท 40 บาทนะคะ น้องนบก็ส่งทั่วไทยเลยนะคะ ไปอุดหนุนน้องนบกันนะคะมะม่วงอร่อยๆนะคะ ลูกสวยๆนะแล้วก็พี่ๆน้องบุ๋มนะคะ ช่องมาดามทำสวนนะน่ารักมากๆเลยจ้ะน้องคนนี้ขยันมากเลยปลูกพริกเม็ดดกมากๆ ทุกพันธุ์นางปลูกได้ดกมากๆ มีขี้ม้าขี้เป็ดใส่นะคะเนาะก็ไปดูกันจ้ะนะคุณสุนะ สุทำสวนนั่นก็ปลูกทุกอย่างนะคะ สวยงามทุกอย่างเลยจ้ะนะปลูกผัก คุณสุนี่รู้สึกจะอยู่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆอีกหลายๆช่องนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องน้อยนะคะ ก็ลองติดตามพูดคุยถามไถ่กันนะคะ ผูกสัมพันธไมตรีกันนะคะ จะได้ กระชับแน่นแฟ้นนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ